ขณะเดียวกันทหารกัมพูชาที่อยู่ตามแนวชายแดนเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอาหารเขาเนี่ยขาดแคลนหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ผู้นำของเขาบอกว่าก็มีการส่งเสบียงอาหารไปให้แบบครบถ้วนเพียงพอแน่นอนแต่ว่าเท่าที่เห็นเราเห็นในคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ยโอ้โหอยู่อย่างยากลำบากหาทุกอย่างเท่าที่หาได้มาเป็นอาหารรับประทานประทังชีวิตไปนะคะไม่ว่าจะหาปลาหรือว่าเก็บผักนี่แหละค่ะเนี่ยทหารกัมพูชาเนี่ยต้องบอกว่าใช้ชีวิตไม่ง่ายเลยต้องออกหาปลานะคะ
មិន ទាមទារការ សរសើរ ក៏មិន ចង់បានភាព ហ៊ឺហា
ว่างจากการลาดตระเวนก็ไปขุดบังเกอร์พากันออกมาทอดแหหาปลาได้ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างนะคะ
អម្រែកលើ ស្មាំងមាន តែមួយគត់គឺ កាតព្វកិច្ច ការពារ ជាតិ ពួកគេ ជា ទាហានជា កងទ័ពជា កម្លាំង ការពារ អាយុជីវិត របស់យើង
อีกคลิปหนึ่งก็ชวนกันไปหาปลาเหมือนกันคุณผู้ชมเนี่ยไปนั่งตกปลาอยู่ใต้สะพานก็ไม่รู้ว่าอาหารไม่เพียงพอหรือว่ามื้อนี้อยากจะกินเมนูปลาหรือเปล่าเนี่ยได้ปลามาก็ห้อยเป็นพวงเลยคุณผู้ชมแถมโชว์ด้วยนะมาประมาณสัก
ការគោរព ចំពោះ វីរភាពរបស់
6-7 ตัวค่ะได้มาก็ถือว่าฝีมือเหมือนกันนะเมนูปลาผ่านไปแล้วเปลี่ยนเมนูกันบ้างทหารกัมพูชาอยากจะแบบกินกบมั้งได้กบมาคุณผู้ชมคะไปดูลูกกบมาปรุงอาหารแถมที่เหลือก็นำไปขายที่ตลาดสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยด้วย ออกจากฐานปฏิบัติการไปหากบแล้วหาปลาแล้วยังไม่เท่าไหร่มาเจอกลุ่มนี้อ๋อดูมีความสุข
โอ้โหบึกบึนเลยนะเนี่ย
เห็นกล้ามเป็นมัดๆเลยนะนั่งล้อมวงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันเต็มเลยค่ะจัดเต็มเลยถอดเสื้อโชว์ความเท่พร้อมกับขึ้นแคปชั่นด้วยนะบอกว่าฉลองกันเพื่อชาติค่ะ
โชว์กล้ามนะ ขณะเดียวกันทหารกลุ่มนี้ยังลิ้มลองอาหารยอดฮิตด้วยคืออะไรดูสิเนี่ยนะอะไรนะอาหารยอดฮิต
เอ้ย ปลากระป๋องหรือเปล่า
ถูกต้องครับกินปลากระป๋องเปิดกินกันใต้บังเกอร์เนี่ยนะครับนี่นะครับขณะเดียวกันอีกคลิปหนึ่งนะก็เป็นเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ
ឯនេះ ជាបុណ្យ គេ ធ្វើបុណ្យ អ្វី ទៅណ
ทหารกัมพูชาทุบกระป๋องเครื่องดื่ม
បាន ជាជីវិត របស់គេ
นำไปขาย หารายได้เสริมในช่วงปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
ល្អ គ្រប់ សព្វបែបយ៉ាង ទាំងអស់ រី ឯខ្ញុំនេះវិញ ទោះបីជា ខិតខំ ប្រឹងប្រែង ធ្វើ ទៅនឹង អំពើល្អ។
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยทหารกัมพูชาก็ออกมาโพสต์รูปภาพยืนใส่หน้ากากกันพิษแล้วก็ระบุว่าแม้บอกว่าเช้านี้ไม่มีหมอกพิษแต่ก็ยังต้องใส่นะใส่เพื่อความปลอดภัยแถมยังโพสต์สนับสนุนเงินเป็นค่าเสบียงแบบฉ่ำๆอีกด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันขอย้ำกันอีกสักครั้งนะคะเรื่องของการเปิดด่านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการเปิดนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการเตรียมที่จะเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาค่ะว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมไม่ได้พูดอะไรชัดเจนขนาดนั้นแต่เราต้องคำนึงถึงประชาชนก่อนเท่าที่ทราบอยู่นะคะก็ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะไปเปิดด่านมันต้องมีขั้นตอนอะไรอีกเยอะแยะมากมายค่ะตอนนี้ยังอยู่ภายใต้รัฐบาลปัจจุบันอยู่จึงยังไม่สามารถไปสั่งการได้แต่ตอนนี้ตนกับกองทัพเนี่ยเข้าใจกันอยู่แล้วไม่ได้มีการผิดใจอะไรกันแต่อย่างใดขอย้ำนะคะว่าคือคณะรัฐมนตรีเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นคณะรัฐมนตรีที่รักษาการอยู่นะคะเพราะว่าครม.ใหม่เรายังไม่แบบโปรดเกล้าลงมาเลยค่ะ
ครับ ฟังแบบนี้เนี่ยก็สบายใจได้นะครับซึ่งวันนี้ถือเป็นการปรากฏตัวของนายกรัฐมนตรีอนุทินนะครับที่เมืองทองธานีหลังจากที่เมื่อวานตลอดทั้งวันไม่ได้เข้าสภาและก็ไม่ได้เข้าพรรคภูมิใจไทยแต่อย่างใดนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ